สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแอป Smart Buy Checker ที่มาของการพัฒนานะคะ เกิดจากการตัดสินใจซื้อของในชีวิตประจำวันมักได้รับอิทธิพลจากอารมณ์มากกว่าการพิจารณาอย่างมีเหตุผล ส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายที่ไม่สอดคล้องกับความจำเป็น และความพร้อมทางด้านการเงิน ผู้พัฒนาจึงได้ออกแบบแอปเตือนความเสี่ยงก่อนซื้อสินค้า เพื่อช่วยประเมินความเหมาะสมในการตัดสินใจซื้อ โดยพิจารณาจากปัจจัยทางด้านการเงิน และระดับความจำเป็นของสินค้า ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์เชิงตรรกะ ขั้นตอนการทำงานของแอปพลิเคชัน ในสกรีนที่ 1 จะถามถึงความพร้อมในการประเมินสินค้าและกดเริ่มประเมินสินค้า สกรีนที่ 2 จะถามข้อมูลทางด้านการเงิน เงินที่มีอยู่ในกระเป๋าและราคาสินค้าที่เราต้องการจะซื้อ และกดถัดไป สกรีนที่ 3 เป็นหน้าที่ถามว่าสินค้าจำเป็นแค่ไหน ให้ปรับระดับสินค้าเลเวล 1 ถึงเลเวล 5 ตามความจำเป็นของสินค้าและกดวิเคราะห์ผล สกรีนที่ 4 หน้าของผลการประเมินบอกความเสี่ยงของการซื้อสินค้าและบอกคำแนะนำ และยังมีประวัติการเตือนของสินค้า มี button ที่สามารถล้างประวัติข้อมูล และมี button ที่สามารถเริ่มกลับไปประเมินสินค้าใหม่ได้อีกรอบ วิธีการทำงานของบล็อกแต่ละสกรีน ขอบคุณค่ะ